โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยาสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเมหิสกาเลหิยะทาระหังอโลปิเตหิอภิปูชยามา สหสุโนพันเตภะคะวา สุจิลหัมปรินิพุตโตปี ปาจิมาหชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสกาเลทุกตาปนากาลภูเตปฏิคานาตุ อาติกรตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปภาคณมะกาลันเจวาพุทธานุสตินยันจากโลมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตังโคปานาภะคะวันตังเอวังคัลลยานุกิติสัทโธภุคโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ อันธรรมยังพุทธาภิกิติงโลมาเส พุทธวาระหันตวาลาดาธิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยานาการุณาหิสมาคตโต โพเทติโยสุชนะตังกมาลังวาสุโล วันธามหังรามารณังศิลาสาจิเนนทัง พุทโธโยสัพพปานินังสารนังเขมามุตตมัง ปาธรรมานุสติฐานังวันทามิตังติเลนะหัง พุทธัสสะหัสมิตาโสวะพุทโธเมสามิกิตโล พุทโธทุกขัสสะขาตาจาวิธาราจาหิตาสเม พุทธัสสะหังนิยาเทมิสาลิลันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริตาเมพุทธเสวะสุโพธิตัง นาทิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวาลัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัตตยังปตุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปาตุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสเตจตา กายนะวาจายวัติรสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิการหาตุวจยันตัง กาลันตะเลสังโมริตุงวาพุทเท หันธรรมยังธัมมานุสตินยังกโลมาเสสวากหะโตภะคะวะตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอมปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ หันธรรมยังธัมมาภิกิติงโลมาเสสวากขาตาตาทิคุณโยภวะเสนาสยโย โยมาคาปะกะปริยาติวิโมกเพโท ธัมโมกุโลกปาตนาตถาธาริธารี วันธามหังธรรมหลังวลาธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพะปานินังสารนังเขมามุตตมัง ทุติยานุสติฐานังวันธามิตังติเลนะหัง ธัมมาสหสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิตโล ธัมโมทุกขัสสะขาตาจาวิทาตาจาอิทัสเม ธัมมาสหังนิยาเทมิตาลิรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจาริตามิธัมมาเสวะสุธัมมดัง นาทิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวะลัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัตยังสัตุสาสเน ธัมมังเมวันธัมมาเนนะยังปุญญังปะตุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเมมเหตุงตัสสะเตชะสา
กาเยนะวาจายาวเตสสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคานาตุอัตยันตังกาลันตเรสังวริตุงวัฏเม
ปันธรรมยังสังขานุสตินยังกะโลมาเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทางจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีการณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกาสาติ อันธรรมยังสังฆาภิกิติงโลมาเส สัทธัมมโชสุปฏิปัติคุณาทิยุโต โยทัพปิโทอริยาปุคลาสังฆาเตโท ศีลาธิธรรมะปวลาสยกายจิตโต วันธามหังรามาลี สังโฆโยสัพพะปานินังสรณังเขมามุตตมัง ตติยานุสติฐานังวันทามิตังติเลนะหัง สังฆาสาหัสมิราโสวสังโฆเมสามิกิตโล สังโฆทุกขัสสคาตาจาวิทาตาจาหิตาสเม สังฆันสาหังนิยาเทมิสาลิลันชีวิตันติทัง วันทันโลหังจริตามิธัม สังขันโสปฏิปันนตัง นาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวาลัง เอเตนะสัจวะเจนะวัตยังสตุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปตุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหตุงตัสเตชะสา
กาเยนะวาจายาวเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหตุวัตยันตัง กาลันตะเรสังวริตุงวสังเค
หันธรรมยังสลพันเยนะพุทธมังคลาคาทายโยพนามาเส สหัมพุทโธ ทิปะทังเส โท นิตินโน เจวมาทิเม โกนทัญโย ปุปปภา เค จา อาคานเย จาการสโป สารีปุตโต จาทากิเน อาราติเย อุปา ลิจาม ปัจฉิเม ปิจา นันโท พหายเพจากวัมปติ โมคคัลลาโนจาอุตาเล อิสาเนปิจาลาหุโล อิเมโคมังคลาพุทธา สาเพอิทา ปฏิ ทิตา วันทิตาเตจามเห หิ สักการเร จะปูชิตัง เอเตสังอานุภาเวนะ สัพพะโสทีภาวันตุโน อิเจวมาจันตานามันสนายัง นามาสมาโน รัตนันตยังยัง ปุญญา ภิสันทังวิปุลังอาราทัง ตัสสา นุภาเวนะ อาตันตรายโย หันธรรมยังอติตาปัจเวคณาบาทังพนามาเส อาชมยาปัจเวคิตาวายังชีวรังปริพุตัง ตังยาวาเทวาติตัสสะปฏิฆาตายา อุณหัสสะปฏิฆาตายา ดังสัมมากัสสวาทาตาปาติลิงสัพพะสัมปัสสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาหิริโกปินาปฏิชาธนาทัง อาจมายาปัจเวกิตาวายโยบินดาบาโตปริพุทโธ โกเนวาทวายานามาทายานามันตนายนาวิภูตนายา ยาวาเทวาหิมาสกายาสติติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกายา อิติปุลานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตาจะเมภวิตติยนวัจตาจะพาตุวิหาโลจาติ อาจมายาปัจเวกิตาวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวาเทวาสีตาสะปฏิฆาตายาอุณหัสสะปฏิฆาตายาดังสมากาสวาทาตปาสิลิงสบาสัมปัสสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาอุตุปริสยามิโนทนังปฏิสลานลามทัง อาจมายาปัจเวกิตาวายโยกิลานาปัจจยาเปสัจจปริคาโลปริพุตโต โสยาวาเทวาอุปันนานังวยาปาติกานังเวทนานังปฏิฆาตายา อัปยาปัจจปรมาตายาติ อ้าวทำวัดเสร็จแล้ว วันนี้ ตั้งใจจะอ่านพระสูตรให้ฟัง พอดีลืมเอามา ยกยอดไปพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะ อันนี้ก็สมาทานกรรมฐานก่อน เดี๋ยวนั่งกรรมฐาน ตอนนี้ลมพัดลมทะเลพัดสบายสบาย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งพระกรรมฐานที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ดีแล้วขอขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิและวิปัสสนาญาณจงบังเกิดมีในขันธสันดานของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะตั้งสติกำหนดรู้ที่รูปนามปัจจุบันเพื่อกำหนดให้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อทำให้แจ้งซึ่งมรรคผลนิพพานตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด พรุ่งนี้ก็ฟังพระสูตรกันนะครับพระสูตรตันไตรปิฎกเล่มหนึ่งพระไตรปิฎกเล่มที่เก้า คือต่อจากวินัยนะวินัยมีแปดเล่ม ไม่มีหนังสือ ขอยืม เจ้าสำนักก่อน เอาออกมาแล้วอย่าลืมเอามานะ ตอนนี้ก็นั่งสมาธิ ลมกำลังดีเลยโยม มีรถผ่านไปผ่านมา อืมพอละ อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตราอาจาริยุปการาจามาตาปิตาจยาสกาปิยามะมัง สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาลาปิจาปัมมะมาลาจาอินทาจาโลกาปาลาจเทวตา ยะโมมิตามนุสาจามัจฉตาเวริกาปิจาสเปสตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทนตุกิปังปาเปทโวมะตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุติเสนาจะ ขิปปะหังทุลเพเจวาตานุปาทานาเจตนังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพพานโตมะมัง นัสสันตุสัพพทาเยวายถาชาโตภเวภเวอุชุจิตตังสติปัญญาสเลโควริยัมหินา มาลาลพันตุโนกาสังกาตุญจาวิริเยสุเมพุทธาธิปวโลนาโถธัมโมนาโถวรุตตโม นาโถปัญเจกาพุทโธจะสังโฆนาโถตโลมะมังเตโสตมานุภาเวนะ มาโลกาสังลพันตุมา อาหังสุกิโตโหมิ นิทุโขโหมิอเวโรโหมิอัพยาปัชโชโหมิ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าถึงความสุข ปราศจากความทุกข์ไม่มีเวรไม่มีภัย ไม่มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไม่มีความลำบากไม่มีความเดือดร้อน ขอให้มีความสุขรักษาตนอยู่เถิด สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ นิทุขาโหนตุอเวราโหนตุอัปยาปัชชาโหนตุ นานิคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุขอให้สัตว์ทั้งหลายทุกตัวตนตลอดเทพบุตรเทพธิดาทุกองค์พระภิกษุสามเณรและผู้ปฏิบัติธรรมทุกทุกท่านจงเป็นผู้มีความสุข ปราศจากทุกข์ไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่มีความลำบากไม่มีความเดือดร้อนขอให้มีความสุขรักษาตนอยู่เถิด อ้าววันนี้พอก่อนอย่าไปล้างปิ่นโต ปิ่นโตวันนี้โยม เหลือไว้แล้วไม่ยอมล้าง พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ฟังพระ พระสุตตันตปิฎกนะครับตอนเช้า สัญญาไว้เดี๋ยวไปล้างปิ่นโตก่อน กินแล้วไม่ล้างพรุ่งนี้ไม่เก็บไว้ให้